สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กับแม่มอนมาเฮือนบุญเด้อ มาโมมาทาน
เดินน้อง
ส่งซองเผินซองบุญ
คนไหน
มาส่งซองบุญ
ไม่รู้เด้งลงมาแล้วคนใกล้กัน
สบายดี แม่ลงบ่ได้มาบ่แม่ลงบ่ได้มาบ่
มาเด้อมาเด้อ
เอามาส่งซองผู้ใดเป็นผู้รับซองเนี่ย
คนสวยคนงามมาเด้อกินข้าว
เชิญ เชิญตามสบาย อืมเอา
เออ
เอาทานไปแล้วก็เป็นของทานแก้วทานที่ผู้ขาเด้อทานหมูเศร้าไรเข่าหมูแรงให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยให้พยาธิโรคาสุขกายสุขใจอยู่ดีมีแห้งคำคูณคำคูณนะ อืม
การมื้อเช้าอะไรเข้ามื้อแรงเด้อคณะเจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่หมอนเด้อโชคให้มา
อืมทานหมูเศร้าไรเข่าหมูแรง อืมขอบใจของผาก
เจ้าก็
<laughs> ข้าวต้มของผากพี่น้อง
หน่อยของยากของทิ้งนะแดงเอ้ยเอาขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นแหละ
เออ ไปขึ้นสวรรค์สันผ้าผู้นแหล้วไปสู่สุคติผู้ไปก็มีโศกเนาะ
พุ่นแหละไปสู่ภพภูมิที่ดี
ผู้อยู่ให้มีไส้ผู้ไปให้มีโศกคนวะอืม
มีโชคให้มานที่โต
อยู่ดีไม่แห้งมีโศกให้มาน
ให้ถึกเลขที่โต
กินข้าวกับหยังทางนี่หันบ่ ลาบ
ทอดปลามาเด้อ
เอาเลยเอาเลยเดินแซ่บ
ให้กับให้ดิ้วเด้กันลอยเอาเด้
อืม อันนั่งเรื่องบ่ได้มาบ่เฮ้ย
ทางทุ่งเนาะเอาใหม่ บ่ได้จับ บ่ เขาก็มาห่างทุ่งแล้วจะลง
เด้อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องนี่ละเมียเพิ่นนี่แหละตาย ผู้ใหญ่บ้านอันนี้ค่ะอืม
มึงนะมึงนะกูจะสีมึง
แม่มอนก็สิออกเมื่อแล้วบ่ได้อยู่ดอก บ่ได้อยู่เด้อสิได้เมื่อเด้อค่าเวียก
มากินข้าวเดียวกันได้ไหม
กินโลด
อยู่ดีแม่งกิน
สิเมื่อก่อน
แล้วมันก็ไฟกูเลย
เอาเซินแซ่บก็มกขอบใจละลาย ออกมาข้างนอกบรรยากาศข้างนอกเด้อนี่แหละค่ำๆพอแล้วก็มีคนมาโมมาทานตอนนี้ก็คนยังบ่หลายบันไดเนาะ บ้านแม่มอนนะค่ำคนมา คนสิหลาย สำบายดีสำบายดี
มีได้
สำบีได้สบายดี ใส่ข้าวปุ้นนะฮะ
ขอบคุณ
แซ่บบ่นางข้าวปุ้นไผเป็นสั่ง
มีแต่ลาบซีน
ลาบซีน เออ ไผเป็นมือมือน้ำข้าวปุ้นในนางตุกูดบ่ เออแซ่บแล้วค่ะสีมือนางกูด เออแซ่บอะไรเออสีมือนางกูดแซ่บ ข้อยก็ไปกินนั่นแหละส่งซองแหละเมื่อกี้นี่
เออจะกินแล้วจ้ะ
อืม ยัง
เออไปไปนั่งเด้อ
บะบ่เขาบ่อยากนั่งข่อยอยาก
ใส่ธงใส่ไทย
ได้ทงข่อยสิมากินอยู่เฮือน ข่อยบ่อยากนั่งโต๊ะนั่งตั่ง <laughs> จัดให้โลดกระปุ้นกับลาบฮะ <laughs> สิมากินสิมาเฮือนเพราะว่าข่อยมีเวียก
ได้ค่ะไอเตียง เอามาธงค่ะ
มีเวียกอยู่เฮือน มาก็มาไปนั่นแหละส่งซองคนแหละเมื่อกี้นี่ สบายดีนางก้อย คนงาม <laughs> อันนี้น้องสาวหล่าแม่คันทะลงเด้อพี่น้องเด้อ น้องเสี่ยวเขาเด้ออันนี้เด้อ นางคนงาม
อื
ใส่นางลงไปใส่บ่ได้มา
ม
บ่เห็นเพิ่นได้อยู่เฮือนใดอยู่ในนี้ได้บ่เห็นเขาไปกิน
นะคะกำเมือวังบาวัง
ฮักก็เมื่อกี้นี่
เออฮักก็เมื่อกี้นี่
นั่น
อันนี้ทอดหัวปลา เออ ได้ของฝากเด้อพี่น้อง
ของฝาก
อืม ได้ข้าวปุ้นแล้วก็ได้ลาบของฝากอืมแม่มอนบ่ได้นั่งกินอยู่นี่สิมากินอยู่เฮือนกับลูกกับหลาน <laughs> มาพี่น้องบัดนี้ก็ฮอดเฮือนน่ะเด้อบัดนี้ข้าวปุ้นมาแต่แต่เฮือนบุญ มาสู่ลูกสู่เต้ากินอยู่เฮือนสู่ลูกสู่หลานกินนี่ข้าวปุ้น อันนี้ก็ลาบแล้วก็ทอดหัวปลา มามากินน้ำกันเด้อ มาพี่น้อง กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้น
สบายดีพี่น้อง นี่ขนมลูก
ได้ขนมมาให้ตาเมพร้อม ของฝากขนมสามก้อนข้าวต้มโคมหนึ่ง <laughs> ข้าวปุ้นแน่ลาบแน่ทอด หัวปลาแน่ นี่แหละมากินกับลูกกับเต้ากับลูกกับหลานเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นกินอยู่หันก็ได้อยู่ดอกบ่แม่มอนบ่นางกินต่างๆก็เสือขันไปเฮือนบุญเฮือนศีลนะ ไปโม่ไปทานนะเขาก็จัดนั่นนี่ให้เลยแหละ
ถ้าจะได้ชม ยาก
กินนั่นนี่เลยเดี๋ยวนี้ สาวขูดเป็นผู้เห็ดน้ำกระปุ่น
ก็ขูด
สาวศิล
ใช่
สาวนั่นลา
เออซอสซินเห็ดแซ่บเหรอ
อืมสาวศิล
มาเด้อ
น้ำกระปุ่นมาอยู่เลยเดี๋ยวเด้บ่ได้เมื่อบ่ได้ไปแล้ว
เท่าเลยไปจัง
อ้าวคนที่เพิ่นเลี้ยงก็ตายอยู่เลยสะ
เสียแหละ
เออคนที่เพิ่นเลี้ยงพ่อเฒ่านะฮะกะ
อืม
เราตายแล้วก็มาแล้วเลี้ยงเฒ่าหนึ่งก็จนตายมาเลี้ยงเฒ่านี่ก็ตายอีกสองคน
ลูกใหญ่ให้ลูกไปหาแบบนี้เปลี่ยนกัน
อืม เราเลี้ยงผู้เฒ่าจนตั้งได้เท่าไรปี ได้เฮือนหลังหนึ่ง
อืมน้องแม่ร้านก็กินบ่เป็น
โอ้ยนางมินแท้
กระตกให้แม่
ตกแท้ยับเข่าแน่เป็นตะยันตกแท้ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
ฮะ เอาก็คนคนเข้ากันแล้วก็สดเลย
เออนี่ได้บวงนี่เด้
แล้วเจ้าก็ เจ้าก็ซับซับซับให้มันขาด ไก่
แซ่บ ขอบคุณแซ่บ ตักลาบใส่
กินบะหมี่กับ อ่ะ
คนก็ยังไม่ร้ายคนละมือแรงคนละคนมาโมมาทานน่ะ ยังเว้นอยู่นี่นี่ยังไม่มีคน
ฮะพูดนั่นเลย แล้วก็กินกับหมูแล้วแม่
นะกินอันนี้แล้วค่อยค่อยจะกินเสร็จลาบ
อืมเมียเขาบ้านไหมฮั่น ดู
ก็เมียพ่อบ้านไม้อะไรตายน่ะ สาวแดงน่ะ ก็เราโซ่มาหลายปีแล้วคอกินเลือด
แล้วพ่อเราอยู่บ่เห็นแล้วเนาะ
เป็นคอกินเลือด ก็เลยปีเดี๋ยวสักปีแล้วเป็นละโซ่
แสดงมีจอย
เขาสิจอยก็เจอแล้วอ้วนเลย ไม่ได้จอย แดงหนึ่งกับแดงจิตดอง แดงเมียหัวหน้าหน่วย
มีทองแดงไงอยู่
มีสองแดงมีสามแดงคนนั้นในบ้านนะ
พูน
อืม
แดงหนึ่งกับแดงไม่เท่าไต
อืมคนออกมาจ้ะ
อืม <laughs> แดงหนึ่งกับแดงเมียหัวหน้าหน่วย
อืม
แดงผู้ตายนี่เมียพ่อบ้าน มีสามแดง น่ากระแตงเคยไปบิกายนี่ นั่งใจเดียวผัว
อืม
แซ่บบ่ หืมเป็นกินนะ
กระดูกเป็นตะคมอยู่เลยข้างหลัง
อืมความจ่อย เป็นเป็นคม กินอะไรนะ มันอ้วนน้ำมูนะ
ผสมไปได้
ต้มข่อยเลย ไปกินแมลงกันหิว สมัครกินกระต้มโคก น่ากินแน่นี่แล้วนะ อืม อืม
เดี๋ยวเขียวมา
มันจะงานเออ มันจะมือเฮียใกล้ปากแล้ว
งานดังไทยอุ่นเขายัง
ใช้ยางส่งต้นหนึ่งสิบพัน ซื้อแสนหนึ่งมืออื่นไปเอา
ต้นหนึ่งสิบพันผม
มันว่าเขาเฮ็ดให้ผู้อื่นสิบห้าพันมาว่ะ เอาน้ำเจ้าสิบพัน สิบเอ็ดโตมันเอาน้ำแสนหนึ่ง มันก็เฮ็ดยากไหมเพราะมันอะไรก็สิแง่แง่ก็ฆ่าฆ่าไปแง่ ไม่ออกมันก็ยากมันวะเฮ็ดยาก ยามันคิดแต่เฮ็ด ซื้อใหม่ก็แพง
ตัวใหม่ก็เลยสองตัว
อืม
สามตัว
มากินแล้วขนมอ่ะ
กินยังอยากเล่นก่อน
แค่เดี๋ยวขนมมานาน
ใช้โทน้ำกินนี่ไปตลาด
ร้องจัง ไปคนตั้งตั้งไกลดีคนตั้งไว้นี่
ไปเอามาไหม
เออคนจะตั้งไว้ใกล้นี่เพิ่นไปไกลนี่
อยากกินน้ำ เอาจอกมาให้คอยพร้อม อิ่มแล้วนี่
เขาก็อิ่มแล้วปุ่นจับหนึ่งพอแล้ว
ลาบก็แซ่บอยู่ได้ละ เขาเห็ด
เท่าไหร่เจียงทองเห็ดได้
อืม อืมกินน้ำ
เท่าไหร่ถึงเบิ่งว่า เบิ่งเด้อ เออ อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ส่งแม่หมอนถ้ากินปลาเที่ยวบาย